เมื่อประมาณปีที่แล้วอะนะ ครูก็มีโอกาสได้คุยกับนักเขียน Best Seller ท่านหนึ่ง และไม่ใช่นักเขียน Best Seller ธรรมดา คือไม่ใช่ว่าเขียนเล่มเดียวแล้ว Best Seller เล่มเดียวแล้วจบไม่ใช่ เขาเป็นนักเขียนที่ทั้งชีวิตเขียนมาเนี่ย มีแค่เล่มเดียวที่ไม่ได้ติด Best Seller นอกนั้นติด Best Seller ทุกเล่ม แล้วครูถามเขาว่า เขียนยังไงคะให้ติด Best Seller เขาตอบครูมาค่ะว่า เราจะต้องคิดว่าเราเขียนเนี่ย เราให้อะไรกับคนอ่าน เออ เราต้องเขียนด้วยดวงจิตแห่งการให้อะ เราให้อะไรกับคนอ่าน เราเขียนแล้วคนอ่านได้อะไร หรือเราอาจจะต้องคิดว่าเขาอ่านแล้วว่า อย่างเช่นนะคะ เขาอ่านแล้วว่าเขาได้ความรู้ หรือเขาอ่านแล้วว่าเขาได้พัฒนาตัวเอง เขาได้หรือเขาได้รับอะไรบางอย่างจากงานของเรา เนี่ยคือหัวใจเลยนะ ที่ทำให้หนังสือของเขาอะค่ะ ติด Best Seller นั่นเอง ครูเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งนะ ในคลิปที่ครูใส่เสื้อสีแดงอะแล้วครูก็พูดว่าจงทำเพื่อให้ จงทำโดยคิดอยู่ตลอดเวลาว่า วันหนึ่งที่ไม่มีเราแล้วอะเราได้ให้อะไรกับโลกใบนี้ กลับไปดูย้อนคลิปนั้นนะฮะ แล้วคุณจะรู้ว่าการให้นี่แหละที่ทรงพลังที่สุด คุณอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะว่า การให้อะค่ะ มันเหมือนเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งเวลาที่เราคิดว่าเราจะต้องให้ใครใช่ไหม เราอะแสดงว่าอะไร แสดงว่าคนซื้อได้รับประโยชน์ ดังนั้นเมื่อเขาได้รับประโยชน์เขาก็ซื้ออ่ะครูบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ นักเขียนท่านเนี้ย เป็นนักเขียนที่เขียน non fiction ก็คือเขียนแนวสารคดีนั่นเองนะคะ ไม่ใช่นิยายนะ แต่แม้นิยายคุณก็คิดอย่างนี้ได้ว่าคุณให้อะไรกับคนอ่านในนิยายของคุณได้เหมือนกัน เอาละค่ะ ครูขอพูดต่อ คุณจะคิดแบบนั้นก็ได้นะว่า โอเคมันเป็นจิตวิทยา หรือคุณจะคิดในระดับลึกกว่านั้นอีกก็ได้ว่า การให้อะค่ะ คือการแบ่งปัน การที่เราจะแบ่งปันได้ คือเราต้องมีเยอะใช่ปะอ่ะ เอาง่ายๆ สมมติว่าครูบอกว่าช่วยแชร์คลิปนี้ไปหน่อยนะคะ แล้วบางคนก็รู้สึกว่าไม่แชร์อ่ะ เพราะว่าถ้าแชร์เดี๋ยวคนอื่นรู้ว่าฉันได้ความรู้มาจากครูวัน หรือไม่แชร์อ่ะเดี๋ยวคนอื่นรู้แล้วจะเก่งกว่า นี่ใช่ความมั่งคั่งไหม นี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ความคิดอย่างเนี้ย คือความคิดที่เรารู้สึกว่าเราขาดแคลน เรารู้สึกว่าเราไม่มี เมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่มี เราจึงไม่ให้ ดังนั้นการให้อ่ะ คนที่จะให้ได้อ่ะ คือคนที่รู้สึกว่าตัวเองมั่งคั่ง มั่งคั่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าเรามีเยอะ เรามีเยอะแล้วเราแบบว่า มีล้นเหลือ มีเหมือนเราเติมจากข้างในตัวเองแล้วแบบล้นเหลือไปสู่คนอื่นอ่ะ นี่คือการให้ mindset ของการให้เนี่ย การแบ่งปันการให้เนี่ยมันเป็นพลังบวกอย่างหนึ่งและพลังบวกนี่แหละที่จะดันเราให้เราอะติดปีกแล้วก็ไปได้ไกลมากๆเลยอะความลับอย่างหนึ่งที่ครูเชื่อว่าคุณยังไม่รู้นะก็คือว่าชีวิตของคุณที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะ มันถูก ขับดันขับเคลื่อนด้วยพลังความคิดลบหรือบวกของคุณดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเติมความคิดบวกเข้าไปเยอะๆอะค่ะมันก็จะเป็นแรงส่งคุณผลักดันคุณส่งเสริมคุณน่ะนึกออกไหมแทนที่คุณจะแบบว่าทำได้ในระดับหนึ่งแต่พอคุณรู้จักให้คุณรู้จักแบ่งปันคุณรู้จักที่จะคิดว่าคุณจะทำให้คนอื่นเขาได้รับประโยชน์อย่างไรมากที่สุดเนี่ย มันกลับเป็นแรงส่งอ่ะเป็นแรงผลักอ่ะให้คุณอ่ะไปข้างหน้า ถ้าเกิดว่าคุณนะ มองแค่นี้ก็ได้อ่ะลึกสามระดับนะ ระดับแรกคือคุณคิดว่าโอเคมันเป็นจิตวิทยาถ้าเรารู้ว่าเราให้อะไรกับคนอ่านได้คนอ่านเขารู้ว่าเขาได้อะไรจากเราเขาก็ซื้อ กับสอง ขั้นที่สองคือขั้นลึกลงไปอีกคือให้เป็น mindset ชนิดหนึ่งเป็น mindset ที่เสริมพลังบวกคนจะให้ได้ต้องต้องล้นน่ะต้องล้นต้องเต็มจนล้นน่ะต้องมีเยอะอ่ะดังนั้นความรู้สึกมั่งคั่งความรู้สึกมีเยอะนี่แหละเป็นแรงผลักดันคุณถัดไปนะคะหรือสามสมมุติว่าคุณเชื่อเรื่องบุญ คุณคิดอย่างนี้ก็ได้การให้อย่าได้บุญเหมือนเป็นบริจาคทานอย่างหนึ่งหรือถ้าคุณให้ความรู้สมมุติว่าคุณเขียนหนังสือที่ให้ความรู้ก็เรียกว่าเป็นอะไรเรียกว่าเป็นวิทยาทานอย่างหนึ่งแล้วคุณให้เนี่ยนะให้ให้ให้ก็เหมือนกับคุณสร้างบุญทำบุญทำบุญจนเมื่อไหร่บุญมันเต็มอ่ะ เออเมื่อนั้นอ่ะคุณจะได้รับ กลับมานะคะนี่แหละคือเหตุผลว่าเพราะอะไรการให้จึงทำให้เราเป็นเราที่ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ